นักเรียนคะทีนี้มาดูว่าสี่ตัวแปรสี่ความสัมพันธ์ ถ้ารวมเป็น เอามายำรวมกัน <laughs> จะเกิดอะไรขึ้นอีก โอ้ยครูสงสารพวกเราจริงๆเลยยำกี่รอบเนี่ยอะ มาเมื่อกี้เพิ่งดูความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรกับจำนวนมวลของแก๊สถูกไหม พบว่า เป็นกฎของอาโวกาโดที่เขาบอกว่าปริมาตรของแก๊สเนี่ยจะแปรผันตามจำนวนมวลของแก๊สถูกไหมคะ อ่ะแล้วก็กฎของอีกสามคนที่เราเรียนกันไปดังนี้อ่ะจะไม่ขอพูดซ้ำเพราะว่า พูดไปหลายรอบมากอ่ะเอาเป็นว่าลองเอามายำรวมกันสินักเรียนมันจะเป็นยังไงคะ อ่าถ้าลองเอามายำรวมกัน อ่ะ ด้านนี้ ครูให้ด้านนี้เป็น พี วี แล้วกันเนาะรวมกันหมดเลย ส่วน P เนี่ยก็ถือซะว่าเอาย้ายมาฝั่งนี้ก็เป็นคูณแล้วกันเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะแปรผันตาม n แน่นอนละ แล้วก็ t ถูกปะ เห็นไหมมันมี n กับมี t ส่วน p ย้ายไปฝั่งนู้นแล้ว นะคะ ทีนี้ มันก็จะได้เป็น พี วี แปรผันตาม n แล้วก็ t นั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเราจะทำให้มันเป็น เครื่องหมายเท่ากับเราต้องใส่ค่าคงที่ถูกไหม อ่าเราใส่ k เข้าไป พี วี เท่ากับ เค เอ็น ที แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ในการรวม ตัวแปรต่างๆในในเรื่องของ อ่าในเรื่องที่เราจะเรียนกันล่าสุดเนี่ยนะคะก็คือทั้งเมื่อมันมีสี่ตัวแปรเนี่ยมันจะเป็น สิ่งที่แบบตัวแปรครบแล้วที่จะต้องเรียนในเรื่องแก๊สเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจึงเป็นค่าคงที่ที่มัน specific ขึ้นมาหน่อยก็คือเขาจะไม่ใช้ตัว K แต่เขาจะใช้แทนเป็นตัว R ซึ่งให้เป็นที่รู้กันว่า R เนี่ยนะคะแทนค่าคงที่ แทนค่าคงที่ของแก๊ส เนาะ ก็จะทำให้ R เนี่ยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง ลิตร เอ ที เอ็ม per โมลแล้วก็เคลวินนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ค่าคงที่ตรงนี้นะคะ มันเป็นค่าคงที่ที่ใช้กับทุกๆแก๊สเลยไม่ว่าจะเป็นแก๊สไหนก็ตามเนาะ อ่ะทีนี้เนี่ย มันจะไม่ได้ เป็นค่าเท่ากับเท่านี้เสมอไปมันจะขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้หน่วยอะไรด้วยอะถ้าเกิดครูเปลี่ยนหน่วยไม่ใช้เป็นแบบ เอ ที เอ็ม แล้วอะครูเปลี่ยนหน่วยความดันบรรยากาศเป็น ปาสพาสคาลอะไรเงี้ย มันก็จะเป็น แปดจุดสามหนึ่งสี่ เมตรกำลังสาม ปาสคาล โมล ต่อโมลเคลวิน หรือจะเป็น แปดจุดสามหนึ่งสี่ จูล per โมลเคลวินนั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ย จะเท่ากับจูล ซึ่งครูยกตัวอย่างมาสองค่าคงที่สองค่านี้ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในการใช้ในการคำนวณทางเคมีเนี่ยเรามักจะใช้สองค่านี้เป็นหลักนะคะ แต่ค่าที่ใช้บ่อยเนี่ยก็จะเป็นค่านี้อันดับหนึ่งรองมาก็จะเป็นค่านี้อันดับสองนะคะ หรือถ้าเกิดให้เราสะดวกจริงๆ เราอาจจะจำแค่สองค่านี้ก็ได้ เพราะว่าเราอะรู้แล้วว่า หนึ่ง เอ ที เอ็ม มันเท่ากับกี่มิลลิเมตรประหลอดอะไรเงี้ย คือทุกอย่างเนี่ย ถ้าเราเข้าใจเราสามารถแปลงไปแปลงมาได้มันไม่ยากนะคะ เพราะฉะนั้นแก๊สไอ้กฎความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ย จึงเป็นกฎของแก๊สในอุดมคติ เพราะว่าไม่ว่าแก๊สใดๆก็ตามที่มีสมบัติตามสมการ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที เนี้ยจะจัดเป็นแก๊สในอุดมคติทั้งหมดเลยนะคะ ทำไมถึงจัดเป็นแก๊สในอุดมคติ แล้วทำไมเราต้องมาเรียนแก๊สในอุดมคติทั้งที่แก๊สจริงมันก็มีอะค่ะนักเรียน อันนี้ครูเชื่อทุกคนสงสัย ทีนี้เนี่ยครูอธิบายยังไงดีอะ คือใช้เป็นคำถามดีกว่าแล้วกันเนาะให้เราแบบคิดตาม อะอย่างแรกเลยที่ครูจะบอกก่อนก็คือเราต้องเรียนแก๊สในอุดมคติเนี่ยเพราะว่าแก๊สในอุดมคติเนี่ยจะใช้ในการแบบ เป็นตัวที่ใช้ในการเปรียบเทียบให้เราเห็นนั่นเองนะคะ ใช้ในการเปรียบเทียบให้เราเห็นถึง พฤติกรรมของแก๊สว่าจริงๆแล้วพฤติกรรมของแก๊สมันเป็นยังไง อืมและที่ต้องเรียนในอุดมคติเนี่ยเพราะว่า บางสถานบางสภาวะเนี่ย เราไม่สามารถศึกษาแก๊สได้จริงๆอะ เช่นเราต้องการจะศึกษา แก๊สในสภาวะที่ อุณหภูมิศูนย์เคลวินอย่างเงี้ยนักเรียน นักเรียนคะเราจะ ศึกษาได้ไหมว่าที่ศูนย์เคลวินอะ แก๊สที่เป็นอ่ะสมมติครูศึกษาไอน้ำแล้วกันครูจะศึกษา แก๊สชนิดที่เป็นไอน้ำอะค่ะที่อุณหภูมิศูนย์เคลวินน่ะนักเรียนคิดว่าเราจะศึกษามันได้ไหม ในตอนนั้นน่ะเราถ้าความเป็นจริงเราไม่สามารถศึกษาได้แล้วถูกไหมเพราะว่าที่ศูนย์เคลวินตอนนั้นก็คือโอ้โหไอน้ำกลายเป็นน้ำแข็งไปเรียบร้อยแล้วค่ะนักเรียน เห็นไหมว่าความจำเป็นที่ต้องเรียนแก๊สในอุดมคตินี่เพราะว่าในบางสภาวะที่เราต้องการจะรู้พฤติกรรมของแก๊สจริงๆอ่ะเราไม่สามารถศึกษาได้จริงๆทั้งนี้เนี่ยมันมันไม่ได้เป็นเพราะว่า ธรรมชาติเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแก๊สเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความดันอุณหภูมิ จำนวนโมลแล้วก็ปริมาตรเท่านั้น มันต้องไปคำนึงถึงแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของแก๊สอีกอะนักเรียน คือมันเยอะ คือแค่เราเรียนแค่นี้เราก็แบบโอเค จะตายอยู่แล้ว ถ้าเกิดเอา ถ้าเกิดเอาแก๊สจริงมาเรียนนี่รับรอง ไม่ใช่แค่นักเรียนตาย ครูก็ตายด้วยเหมือนกัน โอเคไหม เออ นั่นแหละจึงเป็นที่มาที่เราต้องเรียนแก๊สในอุดมคตินะคะ นั่นแหละ อ่ะ มาดูโจทย์กันเลยดีกว่านะคะ เพราะว่า โจทย์ก็คือสิ่งที่จะ ประเมินเราได้ว่าเราเข้าใจเรื่องนี้หรือเปล่าด้วยเช่นกันนะจ๊ะ อ่ะ มาโจทย์ง่ายๆเลย บรรจุแก๊สออกซิเจน ศูนย์จุดแปดแปดห้า กิโลกรัมไว้ในถังแก๊สถังเหล็กกล้า ซึ่งมีปริมาตร สี่ร้อยสามสิบแปด ลิตร จงคำนวณความดันของแก๊สออกซิเจนในถังนี้ที่อุณหภูมิ สิบแปด องศาเซลเซียสนะคะ เพราะฉะนั้นมีครบไหมตัวแปรดูซิ อืมอืมอืม ไว้ในถัง เหล็กกล้าซึ่งมีปริมาตร มีปริมาตร จงคำนวณหาความดันก็คือมี P แล้วก็ ในถังนี้ที่อุณหภูมิ ตรงนี้เป็นกิโลกรัมสามารถหา โมลได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นมีครบทั้งสี่ตัวแปร หนีไปไหนไม่ได้เลย แก๊สในอุดมคติแน่นอนนะคะ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ไปเลยจ้า เพราะฉะนั้นโน้ต R เอาไว้ R ก็คือค่าคงที่ของแก๊สเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ แปด สาม สอง ไม่มีใครท้วงเลยเหรอ โอเค คุณลืมไปว่าครูสอนวิดีโออยู่นะคะ นักเรียนท้วงครูก็ไม่ได้ยิน ศูนย์จุด ศูนย์แปดสองหนึ่ง นะคะ เอ ที เอ็ม ลิตรก่อน ลิตร เอ ที เอ็ม per โมล เคลวิน หรือ R จะเท่ากับ แปดจุดสามหนึ่งสี่ จูล per โมล เคลวิน นะคะ ในที่นี้จูลอาจจะเป็น ตารางเมตร ไม่ใช่ตารางเมตร ลูกบาศก์เมตร คูณกับ ปาสคาลก็ได้นะคะ อ่ะ โน้ตเอาไว้เราจะได้แบบทำโจทย์ง่ายๆเนาะ ต่อไปมาแทนค่า P ก็คือความดันก็ค่อยคำนวณหาความดันนะคะ จงคำนวณหาความดัน เพราะฉะนั้นย้ายข้างเอาตัวแปรที่ไม่เกี่ยวข้องไปสิ จะ P เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ส่วนด้วย V นั่นเองนะคะ คำนวณหา P เลยจ้า N ตรงนี้นะคะ อยากแทนค่าเข้าไปในสูตรมากเลย แต่กลัวแบบมันจะดูเยอะแยะนะคะ เพราะฉะนั้นมาโน้ตไว้ดีกว่า โน้ตไว้ตรงนี้นะคะ หา โมล ของแก๊สออกซิเจนก็ต้องเป็นออกซิเจนห้อยสองถูกไหม เพราะฉะนั้นโมลของแก๊สออกซิเจนเนี่ยก็จะต้องเท่ากับ ศูนย์จุดแปดแปดห้า คูณสิบกำลังสามกรัมนะคะ เพราะว่า สิบกำลังสามกรัมเนี่ย จะเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมนั่นเอง ใช้ factor เปลี่ยนหน่วยค่ะ คูณด้วย หนึ่งโมล ของออกซิเจนมีเท่ากับ สามสิบสอง กรัมนะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนโมลของออกซิเจนตรงนี้จึงเท่ากับ เท่ากับเท่ากับคิดเลขแป๊บสิ ยี่สิบเจ็ดจุดหกห้าหก อ่า ตรงนี้เป็นโน้ตโน้ตของเรา โน้ตเสร็จกลับมาอย่างสมการต่อ P เท่ากับ N เมื่อกี้โน้ตไปละ เป็นเท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ดจุด หกห้าหก โมลนะคะ คูณด้วย R ทีนี้ R เนี่ยใช้หน่วยไหนก็ได้ตอนใช้อะไรก็ได้ตอนนี้ เพราะว่าความดัน ความดันเขาไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเอาหน่วยอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นใช้เป็นตัวที่ครูชอบเลยละกัน เป็น ศูนย์จุดศูนย์ แปดสอง ลิตร เอ ที เอ็ม per โมล เคลวินนะคะ ส่วน T ก็คืออุณหภูมิ สิบแปด องศาเซลเซียสนะคะ ก็เป็น สิบแปด เปลี่ยนเป็นเคลวินนะ บวก สองเจ็ดสาม เคลวินนะคะ เลขสามครู ส่วนด้วยปริมาตรก็คือ สี่ร้อยสามสิบแปด ลิตรนะคะ ทีนี้ตัดหน่วยก่อนเลย เพื่อให้ง่ายนะคะ ส่วนโมล โมล โมลตัดได้ไหม R โมลตรงนี้ก็ตัดได้ เคลวินก็ตัดได้ เพราะมันเป็นหน่วยที่หารอยู่ เพราะฉะนั้น ความดันที่ได้ก็จะมีหน่วยเป็น เอ ที เอ็ม ถูกต้องแล้วนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นคิดเลขได้เป็น ได้เป็นเท่าไหร่ เอ่ย หนึ่งจุดห้าศูนย์ห้า เอ ที เอ็ม นะคะ อ่า ตรงนี้ใครได้ไม่ตรงบ้าง ลองกลับไป ดูซิว่าเราผิดตรงไหนนะคะ อ่ะ ข้อต่อไป แก๊สชนิดหนึ่งมีมวล สองจุดแปด กรัม บรรจุในภาชนะ ศูนย์จุดสองห้า ลิตร มีความดัน หนึ่งจุดหกหนึ่ง บรรยากาศ อุณหภูมิ สามร้อย องศา สามร้อย เคลวินนะคะ แก๊สชนิดนี้มีมวลต่อโมลเท่าไหร่นะคะ มวลต่อโมลนะ แสดงว่าไม่ได้หาโมล ไหม แต่ทีนี้เขาให้กรัมมา หามวลต่อโมลได้ไหม อ่ะ ไม่รู้ลองแทนก่อนแล้วกันเนาะ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที นะคะ P ก็คือ หนึ่งจุดหกหนึ่ง เอ ที เอ็ม คูณด้วย V ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า ลิตรนะคะ เท่ากับ N อ่ะ ติดไว้ก่อน ส่วน R นะคะ ถ้าใช้ เอ ที เอ็ม ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง ลิตร เอ ที เอ็ม per โมลเคลวินนะคะ ส่วนด้วยอุณหภูมิ สามร้อย เคลวิน อ่า เพราะฉะนั้นแทนค่าหา n มาค่ะ n ได้กี่โมลเอ่ย ก็จะเป็น n เท่ากับ หนึ่งจุดหกหนึ่ง เอ ที เอ็ม คูณด้วย ศูนย์จุดสองห้า ลิตร ส่วนด้วยก้อนนี้นะคะ ทั้งก้อน ย้ายมาหารฝั่งนี้ ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง ลิตร เอ ที เอ็ม per โมลเคลวินนะคะ คูณด้วย สามร้อย เคลวิน ตัดหน่วยจ้ะ โมล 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 ตัดไม่ได้ไม่มีให้ตัด ส่วน เอ ที เอ็ม ตัดได้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้น n จะเท่ากับกี่โมลเอ่ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหกสี่ โมลนะคะ แต่ทีนี้เขาให้หาจำนวนโมลหรือเปล่า ไม่ใช่ เขาให้หากรัมต่อโมลถูกไหม ก็คือมวลต่อโมล เพราะฉะนั้นมวลต่อโมลจึงเป็น มวลต่อโมล มวลนะคะ ดังนั้น ต่อโมล จึงเท่ากับมวลเขาให้มาเท่าไหร่ สองจุดแปด กรัม ถูกไหม ต่อโมลก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหกสี่ โมล เท่ากับ หนึ่งเจ็ดศูนย์จุดเจ็ดสามสอง กรัมต่อโมลนะคะ ก็คือเป็นมวลต่อโมลนั่นเอง อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ไปข้อสุดท้าย แก๊สออกซิเจน ศูนย์จุดห้า โมล ที่อุณหภูมิ หกสิบสอง องศาเซลเซียส มีความดัน สามจุดสี่ห้า บรรยากาศ เขียนตัวแปรก่อนแล้วกันนะ ครูชอบเขียนตัวแปรก่อนจะได้รู้ว่าอะไรที่เราต้องการหา มีความหนาแน่นเท่าใด จะร้องไห้ไหม ความหนาแน่นโผล่มาได้ไงวะ อ่ะ โอเคมา ความหนาแน่น เท่ากับ กรัมต่อลิตรถูกไหม ก็คือน้ำหนักส่วนด้วยปริมาตร เพราะฉะนั้นเราต้องหาตัวนี้ออกมานะคะ ทีนี้เนี่ย ตัวนี้จะหามาได้ยังไงในเมื่อ เอ่อ มันมาจาก ตัวนี้เราจะมาหาหามาได้ยังไงจ๊ะ มันมาจาก อันนี้ถูกไหม มาดูโมลก่อน โมลเนี่ย โมลเท่ากับ มวล ส่วนด้วย มวลโมเลกุลถูกไหม อันนี้โน้ตนะโน้ต ทีนี้ โมลแทนเป็น n ถูกไหม มวลครูจะใช้เป็น m เล็กตัวนี้เลยนะเท่ากัน ส่วนมวลโมเลกุลเนี่ยครูขอแทนเป็น เอ็ม ดับเบิลยู อย่างนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าจะหา มวลของแก๊สชนิดนี้เนี่ย ก็จะต้องย้ายข้างมวลจะเท่ากับ จำนวนโมล คูณกับ เอ็ม ดับเบิลยู นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเอาตัวนี้ไปแทนตรงนี้สิ ฟึบ เหมือนครูสอนคณิตศาสตร์เลยเนาะ ก็จะได้ว่า มาต่อตรงนี้อีก ก็จะได้ว่า d เท่ากับ อ่ะ ตัวนี้เป็นแทนเนาะ n เอ็ม ดับเบิลยู ส่วนด้วย v อ่า ทีนี้ ในตัวแปรของเรา อ่ะ ลองมาแทนค่าตรงนี้ก่อน พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ไหมคะ ทีนี้เราคุ้นๆไหมว่า ตัวแปรไหนที่เรารู้แล้วบ้าง ตัวนี้รู้ R รู้อยู่แล้วเป็นค่าคงที่ T รู้ โปเชะมีสองตัวที่ไม่รู้ก็คือ V กับ N ซึ่ง V กับ N ก็คือตรงนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้น เราจะต้องหา V กับ N ให้ได้ เราจะหา D ได้ถูกไหม โอเค ไปเลยค่ะ แทนค่ะ ทีนี้จัดรูปให้มันแบบ จัดรูปที่เราต้องการสิอ่ะ ต้องการหา V ส่วน N ใช่ไหม ย้าย N จากฝั่งขวามาฝั่งซ้ายเป็น พี วี ส่วน N เท่ากับ อาร์ ที ทีนี้เราต้องการหา เราต้องการหา P ด้วยไหม ไม่ใช่ไหมโจทย์กำหนดมาแล้ว เพราะงั้นเอา P ย้ายไปอีกด้าน ก็จะเป็น V ส่วน N เท่ากับ อาร์ ที ส่วนด้วย P เพราะฉะนั้นหาค่า V ส่วน N ค่ะ R นี้แทนไปเลย ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง ลิตร เอ ที เอ็ม per โมล เคลวินนะคะ คูณด้วย T ก็คือ หกสิบสอง องศาเซลเซียสเปลี่ยนเป็นเคลวิน ก็เป็นบวก สองจุดสาม บวก หกสิบสอง เคลวินนะคะ ส่วนด้วย ความดัน สามจุดสี่ห้า บรรยากาศ อ่า ทีนี้รู้ยังว่าทำไมครูถึงเลือกใช้ ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง เพราะว่าความดันบรรยากาศในโจทย์ที่ให้มาเนี่ยเป็น เอ ที เอ็ม เพราะฉะนั้นก็เลยใช้หน่วยที่มันคิดตัดกันได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้น V ส่วน N ก็จะเท่ากับ อ่ะ หน่วยตัด หน่วยตัด อ่ะเห็นไหมหน่วยที่มันเหลือก็คือจะเป็นหน่วยลิตรต่อโมล ก็คือตามตัวแปรของเราเลยก็จะได้เป็น V ส่วน N เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองหก เดี๋ยวนะ โอเค ข้อนี้ครูขอทำใหม่ แป๊บหนึ่ง ตรงนี้ครูควรจะใช้เป็น อ่า โปรเชตตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ เราควรจะหา n ส่วน v ถูกไหม เพราะฉะนั้น p เท่ากับ N R T v ตรงนี้ก็ควรจะมาหารฝั่งนี้ถูกไหมคะ อ่ะ ทีนี้ต้องการแค่สองตัวนี้ เพราะฉะนั้น อาร์ ที มันเกะกะอยู่ก็เอาไปไว้อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น p ส่วน อาร์ ที เท่ากับ n ส่วน v อ่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการเขียนนะคะ n ส่วน v เท่ากับ p ก็คือ สามจุดสี่ห้า เอ ที เอ็ม เนาะ เพราะฉะนั้นหน่วยเป็น เอ ที เอ็ม เนี่ยใช้ R ตัวไหนดี ก็คือใช้ R เป็น ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง ลิตร เอ ที เอ็ม per โมลเคลวิน ดีกว่า ถูกไหม จะได้คำนวณง่าย ส่วน T ก็คือ หกสิบสอง องศาเซลเซียสเปลี่ยนเป็นเคลวิน ก็คือต้องบวก สองจุดสาม เพราะฉะนั้น n ส่วน v ตรงนี้จะได้เท่ากับ อ่ะ ทีนี้ตัด ตัดหน่วยก่อนเนาะ จะได้เห็นภาพ เอ ที เอ็ม ตัด เอ ที เอ็ม เคลวิน ตรงนี้หารอยู่ตัดตัด ก็จะได้เป็นหน่วยโมลต่อลิตรนะคะ เพราะตรงนี้จะเป็นลิตรต่อโมลที่เป็นส่วนอยู่ข้างล่าง เพราะฉะนั้นถ้าเอากลับขึ้นไปข้างบนเนี่ยก็จะต้องเป็นโมลต่อลิตร เพราะฉะนั้นจะได้เป็น ศูนย์จุด อ่ะ คิดเลขนะ หนึ่งสองหก โมลต่อลิตรนะคะ ทีนี้เอาไปแทนค่าหา d ได้ยัง ได้แล้วถูกไหม ทีนี้มาจ้ะ ใช้สูตรนี้ต่อ ที่เราโน้ตเอาไว้ อ่า ได้ใช้แล้ว ก็จะเป็นหาค่า d นะคะ d จะเท่ากับ n ส่วน v คูณกับ เอ็ม ดับเบิลยู ถูกไหม ทีนี้เนี่ย n ส่วน v เราหาได้แล้วเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสองหก โมลต่อลิตร ทีนี้ เอ็ม ดับเบิลยู ก็คือมวลโมเลกุล ทีนี้มวลโมเลกุลของแก๊สออกซิเจนเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ ตรงนี้ง่ายมาก แก๊สออกซิเจนก็คือ O ห้อยสอง เพราะฉะนั้นมวลโมเลกุลของมันจึงเท่ากับ สิบหกคูณสอง ก็คือ สามสิบสอง กรัม นั่นเองนะคะ กรัมต่อโมล ในที่นี้ก็คือ สามสิบสอง กรัมต่อหนึ่งโมลนะ อ่ะ ทีนี้มวลโมเลกุล จะเท่ากับ สามสิบสอง กรัมต่อโมลนะคะ โมลต่อโมล เพราะฉะนั้น D ก็จะเท่ากับ สี่จุด ศูนย์สามสอง กรัมต่อลิตรนั่นเองนะคะ อ่า ข้อนี้จะ ประยุกต์ขึ้นมาจากเดิมนะคะ คือเอาความหนาแน่นเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นลองไปทำความเข้าใจดูนะคะ สำหรับครูในครูถนัดที่จะจัดรูปแบบสมการให้มัน เคลียร์ก่อน ถึงจะเอาค่ามาใส่ แต่สำหรับใครที่ถนัดแทนค่าแทนค่าแล้วก็ ค่อยมาหาตัว ตัวแปรทีหลังอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแล้วแต่เราถนัดเลยนะ โอเคปะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ สามเรื่องด้วยกันเนาะ ใครมีคำถามมีข้อสงสัยสามารถเขียนอนุทิน ส่งครูมาได้เลยนะคะ ครูจะตอบในอนุทินเนาะ หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้ แล้วก็เขียน ข้อคำถามหรือข้อสงสัยเอาไว้เขียนชื่อตัวเองในครูจะได้เช็คเป็นอนุทินด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ใช้เวลาในการเรียนเยอะมาก เพราะฉะนั้นไม่มีการบ้านนะ ให้เรากลับไปแบบทบทวนตามโจทย์ที่ครูให้ เพราะโจทย์วันนี้ก็คือตั้งเก้าข้อเนี่ย อืม โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ